สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสอสายลมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อุบลราชธานีนะคะ อยู่จังหวัดอุบล วันนี้สายลมมีโปรโมชั่นดีๆกับรถ ECO CAR ราคาประหยัดนะคะท่านผู้ชม รับ ช่วงหน้าหนาวจับใจ ถ้าได้ฟังราคานะคะท่านผู้ชม กับค่างวดจะหนาวจับใจเข้าไปอีกว่ายังไง คันที่หนึ่งนะคะ สีฟ้า GLX นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะท่านผู้ชม เกียร์ออโต้ เงาวับจับใจ ขาดอย่างเดียวขาดแค่คนขับอ่านะคะคันที่หนึ่งคันที่สองเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ รุ่นเดียวกันปี สองพันสิบแปด นะคะ สีขาวเงาวับจับใจอ้าวราคาเบาๆน้องเล็กน้องเล็กนี่ราคาน่ารักกระจุบกระจิบนะคะ ปี สองพันสิบสาม นะคะ ราคาอยู่ที่เดี๋ยวบอกก่อนเลยปี สองพันสิบสาม เกียร์ออโต้นะคะอ่าเกียร์ออโต้ปี สิบสาม เกียร์ธรรมดาปี สิบแปด นะคะ เกียร์ออโต้ปี สิบเจ็ด นะคะ สี สามคันนี้ต่างกันที่ หนึ่ง ปีนะคะ ปี สิบเจ็ด สิบแปด สิบสาม ต่างกันที่สีไม่พอต่างกันที่เกียร์อีกนะคะ ราคาก็ต่างกัน แต่ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ค่ะท่านผู้ชม ทั้ง สาม คันนี้นะคะ เอาคันแรกก่อนเดี๋ยวสายลมพาดูก่อนว่าคันแรกราคาเท่าไหร่ เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่นะคะท่านผู้ชม คันนี้เจ้าของเดิมรักษาดีมากนะคะ ทั้ง สาม คันนี้เป็นรถเทิร์นนะคะ รักษาดีขนาดไหน ขนาดรถปี สิบเจ็ด ท่านผู้ชม ขาดสีเคลือบแก้วแล้วเงาจริงๆ เดิมทั้งคันค่ะท่านผู้ชมค่ะ สีนี้หายากนานๆจะเข้ามาส่วนมากจะเป็นสีขาวสีเทาสีดำเนาะ ขาดอย่างเดียวขาดแค่คนขับนะคะ ราคาคันนี้จัดโปรโมชั่นหนักๆไปเลยนะคะ รับหน้าหนาวจับใจ ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนนานเลยค่ะท่านผู้ชม ผ่อนนานถึงเท่าไหร่ ผ่อนซื้อรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าฟ้าใหม่เลย เก็บเงินไว้จ่ายค่างวดอย่างเดียวนะคะ สบายๆ ประหยัดน้ำมันด้วยต้อง ECO CAR รุ่น MITSUBISHI MIRAGE นะคะท่านผู้ชมอ่ะดูภายในก่อน ภายในเป็นเบาะผ้าก็จริงค่ะ ชอบบอกว่าโอ๊ยเบาะผ้ารักษายากนะสอสายลมรักษาง่ายค่ะ เวลาสกปรกเลอะเทอะเนี่ยคือเช็ดออกได้ง่ายเห็นไหมคะเบาะทุกชิ้นส่วนไม่ยุบเลยค่ะท่านผู้ชมเต็มๆเลยนะ เกียร์ออโต้ขับง่ายสบายใจน็อตทุกจุดนะคะ ดูก่อน ไม่เคยขยับเลยอ่าเห็นไหมคะ รอยก็มีบ้างนะคะ เพราะว่าปี สองพันสิบเจ็ดเนี่ยอ่าดูค่ะท่านผู้ชม ซูมเข้าไปข้างในเลยเห็นไหมคะ อ่าชม กว้างขวางมาก เดิมๆทั้งคันเลยนะคะท่านผู้ชมสีนี้ท่านผู้ชมหลายท่านบอกว่าอุ้ยสีนี้รอมานานแล้วสอสายลมนี่แหละค่ะมาแล้วอ่ะเปิดดูภายในชม ถามว่าคันนี้พับเบาะได้ไหมพับได้นะคะเดี๋ยวสายลมจะพับให้ดูเป็นเบาะหกสิบ สี่สิบนะคะอุปกรณ์ไม่ต้องถาม ครบคันค่ะคันไหนไม่ครบก็ใส่ให้ครบก่อนส่งมอบเดี๋ยวพับเบาะโชว์ก่อนนะคะ เดิมมากเลยเห็นไหม อ่ะ อ่ะท่านผู้ชม อ่าต้องช่วยนะคะเพราะไม่มีแรงนะคะ แรงเอาไปทุ่มเทกับค่างวดหมดแล้วอ่ะ ตาวาวอ่ะสี่สิบหกสิบอันนี้บ่งบอกว่าพับได้ไม่ต้องห่วงนะคะท่านผู้ชม ประเด็นสำคัญอยู่ที่ไฮไลท์ของอะไรก็คือเลขไมล์นั่นเองนะ โอ้คันนี้สวยมากสวยเดิมจริงๆ ขออนุญาต มาเลยค่ะ นะคะเลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปด กิโล นานปึ๊บปั๊บนะคะ ซูมเข้าไปให้เห็นเลยว่าเลขไมล์น้อยมากไมล์เดิมๆนะคะท่านผู้ชมมาเปิดแอร์หน่อย แอร์เย็นไหมแอร์เย็นฉ่ำท่านผู้ชม มาดูกันพวงมาลัยท่านผู้ชมค่ะ รอยแทบไม่มีอันนี้ก็มีลอกบ้างนะคะนี่มันลอก หัวเกียร์เดิมๆเลยนะคะ อืม เยี่ยมมาก ราคาคันนี้นะคะ ราจะดูห้องเครื่องก่อนไหมห้องเครื่องเปิดตรงนี้นะปึ๊บอ่ะเดี๋ยวโชว์ห้องเครื่องสักคันหนึ่งก่อนนะคะเพราะรุ่นเดียวกัน นะ ตาไฟนี้ก็ขัดให้แล้วนะคะท่านผู้ชมปีสิบเจ็ดแต่ตาไฟตาไฟตาไฟเงาวับจับใจอ่ะความเดิมก่อนเดี๋ยวจะบอกว่าอยากดูห้องเครื่องคันนี้เดิมมากดูเดิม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 จริงๆเดิมมากนะคะนี่แผ่นกันความร้อนยังใหม่ๆอยู่เลยท่านผู้ชมรักษาดีมากลูกค้าท่านนี้บอกว่าเจ้าของเดิมนะคะบอกว่ารถน่ะมันเกินคนหมายความว่ารถเยอะคนน้อยอ่ะรถประมาณห้าคันคนมีอยู่สี่คนอย่างเงี้ยท่านผู้ชมอ่าสายลมเชื่อว่าแต่ละบ้านนะคะรถอย่างต่ำไม่ไม่ไม่น่าจะพลาดสองคันน่ะรถไปท่องไปเที่ยวนะคะรถซื้อข้าวซื้อของอย่างเงี้ยไม่เหมือนกันนะมันต้องมีเผื่อไว้นะคะท่านผู้ชมอ่ะ คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์ออโต้สีฟ้าสดใสน่ารักกระทัดรัดนะคะราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเริ่มต้นผ่อนที่ สามพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะนี่คือคันแรกอ้าวจับจ้องไว้นะคะท่านผู้ชมมาคันต่อไปค่ะคันสีขาวเงาวับจับใจปี สองพันสิบแปด นะคะท่านผู้ชมแต่เป็นเกียร์ธรรมดาเพราะว่าท่านผู้ชมหลายท่านบอกว่าอาเกียร์ออโต้ไม่ค่อยถนัดเลยสอสายลมอยากได้เป็นเกียร์ธรรมดาต้องคันนี้เลยค่ะราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะแต่ค่างวดผ่อนเหมือนกัน สามพันห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นสายลมบอกแล้วว่าราคาผ่อนเหมือนกันนะ สวยไหมคะท่านผู้ชม สีขาวคันนี้นะคะขาดอย่างเดียวเหมือนกันขาดแค่คนขับเลขไมล์น้อยมากเดี๋ยวสายลมพาชมเลขไมล์ก่อนว่าไมล์คันนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่นะ อ่ะ นะคะ มาดูกัน นะ คุณผู้ชมค่ะ เลขไมล์ ห้าหมื่นห้าสิบเอ็ด กิโลท่านผู้ชม อ่ะ สตาร์ทปึ๊บปั๊บนะแอร์เย็น อ่ะ เกียร์ว่างแล้วเห็นไหมคะ พวงมาลัยไม่มีรอยเหมือนกัน สังเกตนะคะว่าตรงเนี้ยจะชอบลอกเนาะเนี่ย แต่ว่าเปลี่ยนได้ท่านผู้ชมค่ะ เห็นไหมเนี่ยเวลาเราจะกดรับโทรศัพท์ก็ได้นะคะ สมมุติเราต่อบลูทูธอย่างเงี้ยท่านผู้ชมได้เลยนะอ่าเวลาขับรถคนเดียวหรือขับกับเพื่อนกับฝูงไปรับลูกรับเต้าอะไรได้หมดเลยนะคะท่านผู้ชมเผื่อว่าไม่สะดวกในการที่จะรับโทรศัพท์อย่างเงี้ยเราก็กดจากตรงนี้ได้เลยนะโอเค รถทุกคันนะคะ เช็คระบบแอร์ให้เรียบร้อยแอร์จะเย็นฉ่ำที่สำคัญเงาวับจับใจ ราคาเป็นกันเองนะคะท่านผู้ชมอขออนุญาตปิดนะคะนี่สีขาวนะเตรียมไว้เตรียมไว้อ้าวอ้าวมาดูสีเทากันค่ะ เป็นน้องเล็กนะคะ น้องสุดท้องนะคะ โชว์ก่อนเลยนะคะล้อแม็กท่านผู้ชมค่ะ อันนี้จะออกแนวรถแต่งนิดนึงเป็นรถเดิมๆเหมือนกันนะคะ ปี สองพันสิบสาม ฟังราคาคันนี้สีเทาแล้วจะตกใจ เอ๊ะทำไมล่ะสอสายลม เพราะว่าราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นแหมเน้นเลขเก้าน่าจะออกงวดนี้นะคะท่านผู้ชมแต่เดือนไหนยังไม่ทราบ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนอยู่ที่ สามพันห้าร้อยห้าสิบ บาท อาจจะตกใจทำไมว่าทำไมสายลมปีรถนะคะ ราคารถไม่เหมือนกันนะคะ แต่ทำไมผ่อนเหมือนกัน ผ่อนเหมือนกัน สองคันนั้นฟรีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่งปีอ่ะคันนี้นะคะ ผ่อนยาวสุดเลย เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวด ราคาเริ่มต้นผ่อนเหมือนกัน สามพันห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นอ่ามีเลขห้าเอ๊ะยังไงนะเมื่อกี้แปดอันนี้ห้าเป็นเท่าไหร่เอ๊ะยังไงนะคะเอามาดูภายในกันว่าคันนี้จะแต่งครบรอบคันขนาดไหนนี่มาดูกัน มาดูก่อน อันนี้สปอยเลอร์นะคะเผื่อท่านผู้ชมว่าโอ้โหคันนี้เนี่ยมาดูมาดูท้ายทั้งสุดสามคันนี้ก่อนนะคะ สปอยเลอร์คันนี้จะเท่มากเพราะอะไรเขาแต่งคู่กับแม็กนะคะ สีเทาทำไมมันเงาล่ะสอสายลม มันเงาสิคะเพราะมันขัดเคลือบแก้วมันก็เลยเงาอ่าเงาวับจับใจนะคะ จับเข้าไปในหัวอกหัวใจว่ามันเงาขนาดไหนนะอ้าวมาดูเลขไมล์ว่าคันนี้จะเลขไมล์ระดับไหนนะคะโอ้ พ่อแม่เจ้า คันนี้ ท่านผู้ชมปีสิบสามนะคะ ตกใจอยู่คนเดียวเอ๊ะอะไรยังไงอ่ะมาดูกันค่ะ เลขไมล์คันนี้อยู่
นะครับใครอยากรู้ดีตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับลดดอกเบี้ย
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบสามกิโลท่านผู้ชม
ฟรีเก้าสิบ วันนะครับ
ดูสิคะท่านผู้ชม
รับประกันคุณภาพรถเป็น ห้า ปีนะฮะก็สามารถที่จะไป
ไมล์น้อยมากวิทยุอะไรก็ดังนะคะเปิดไว้รอเลยค่ะเอ๊ะท่านนี่ค่ะ
ทดลองขับนะครับหรือว่า
อยากอยากให้เพลงดังก็เปิดดังนะคะ เพลงเบาก็เบาได้เกียร์ออโต้ขับง่ายปึ๊บปั๊บนะคะอ่ะคันนี้พวงมาลัยจะเนียบมากสวยมากท่านผู้ชมปีสิบสามแต่ไม่น่าเชื่อว่าภายในเจ้าของเดิมจะรักษาดีมากนะคะหัวกงหัวเกียร์ได้หมดเลยแอร์เย็นฉ่ำปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บท่านผู้ชม โอ้ยราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนอยู่ที่ สามพันห้าร้อยห้าสิบ บาทโอ้ยมันหาที่ไหนได้กับราคานี้นะคะรถสภาพนี้สวยเดิมทั้งสามคันเลยนะคะ MITSUBISHI MIRAGE ปี สองพันสิบสาม เกียร์ออโต้นะคะ หน หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ สามพันห้าร้อยห้าสิบ บาท อ้าวสายลมไม่ชอบสีเทา เอาสีขาวสิคะ เกียร์ธรรมดา ปี สองพันสิบแปดเอ้ยมันใหม่จริงๆ ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเท่าไหร่ ผ่อนอยู่ที่ สามพันห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น อืม เกียร์ธรรมดานะ อ้าว เอาแบบไม่ธรรมดาสอสายลม ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ สีฟ้า โอ้ยสีฟ้าหายากมาก ครบคันเลยค่ะ ชุดแต่ง ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ สามพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ราคาเต็มๆ คือ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ทั้งสามนี้นะคะท่านผู้ชมติดต่อสอบถาม ถ่ายรูปภายนอกภายในเข็มไมล์ให้สอสายลม สอบถามได้หมดเลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าห้าแปด หนึ่งแปดหนึ่งเก้า เบอร์นี้ add ไลน์สายลม แล้วก็โทรได้เลยนะ สายลมอยู่ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ไม่ได้หยุดนะคะ ถึงว่าจะหยุดทำงานแต่ว่าการบริการไม่เคยหยุดค่ะ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าห้าแปด หนึ่งแปดหนึ่งเก้า สายลมรับบริการนะคะ ทั้งสามคันนี้สอบถามเบื้องต้นได้สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ฝากในอ้อมอกอ้อมใจสามคันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ